สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ริมถนนพระรามที่สี่นะครับ พาทุกท่านมาพบกับการปรับปรุงทางเท้าริมถนนเส้นนี้ครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีความคืบหน้าอย่างมากกันนะ และก็มีการปูทางเท้าไปได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับ เรียกได้ว่าดูสวยงามแล้วก็น่าเดินมากเลยนะ วันนี้ครับผมเองก็เลยมาเดินเก็บภาพบรรยากาศความสวยงามให้ทุกท่านได้ชมกัน ตั้งแต่ในส่วนของสถานี เอ็ม อาร์ ที สามย่านมาจนถึงแยกศาลาแดง ส่วนจะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน ยังไงเรามาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานี เอ็ม อาร์ ที สนามชัย ซึ่งผมเองก็จะนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินครับไปที่สถานีสามย่าน ไปอัปเดตการปรับปรุงทางเท้าริมถนนพระรามที่สี่ ตั้งแต่ในส่วนของสถานีสามย่านไปจนถึงบริเวณของแยกศาลาแดง ตอนนี้ผมมาถึงสถานีสามย่านแล้วครับ ด้านหน้าในจุดนี้จะเป็นทางออกที่สอง ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นของผมในวันนี้ครับ เส้นสีแดงที่ผมขีดเอาไว้คือแนวเส้นทางที่ผมจะเดินในวันนี้นะครับ ตั้งแต่ในส่วนของ เอ็ม อาร์ ที สามย่าน ผ่านในส่วนของจามจุรีสแควร์ สถานเสาวภาสภากาชาดไทย ไปจบคลิปที่บริเวณของแยกศาลาแดงครับ ด้านหน้าจุดนี้ก็คือถนนพระรามที่สี่ ส่วนฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นในส่วนของวัดหัวลำโพง ซึ่งจุดที่ผมอยู่ในจุดนี้จะเป็นจุดเชื่อมต่อกันของถนนพระรามที่สี่ ถนนพญาไทรวมไปถึงถนนสี่พระยา และด้านหน้าจุดนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของสามย่านมิตรทาวน์ สำหรับการปรับปรุงทางเท้าบนถนนพระรามที่สี่ในจุดนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ในส่วนของหัวลำโพงนะครับ แต่ว่าจุดนั้นก็ยังมีความคืบหน้าไม่ค่อยมากสักเท่าไหร่นะ ผมเองก็เลยมาถ่ายในส่วนที่มีความคืบหน้าให้เห็นกันอย่างชัดเจนก่อนครับ ก็คือตั้งแต่ในส่วนของสถานีสามย่านไปจนถึงบริเวณของแยกศาลาแดง ยังไงเรามาเริ่มเดินชมกันเลยครับ ทางเท้าด้านหน้าจุดนี้ก็จะเป็นทางเท้าของเก่าอยู่นะครับ เป็นทางเท้าด้านหน้าของจามจุรีสแควร์ ซึ่งก็มีความกว้างไม่มากสักเท่าไหร่นะ แต่คุณภาพทางเท้าในจุดนี้ก็ถือว่าโอเคเลยครับ เพราะที่ผมดูก็มีส่วนที่ชำรุดเสียหายน้อยมากเลยครับ หลังจากบริเวณนี้ไปจะเป็นส่วนที่มีการปรับปรุงทางเท้าอย่างชัดเจนนะครับ ก็คือด้านหน้าของสถานเสาวภาสภากาชาดไทย ถ้าสังเกตดูก็จะเห็นว่ากระเบื้องทางเท้าของเก่าในจุดนี้ก็มีการเลื่อนไปหมดแล้วครับ ด้านหน้าของผมในจุดนี้ก็จะมีทั้งต้นไม้ มีทั้งเสาต่างๆอยู่เยอะเลยครับ เรียกได้ว่าถ้าใครนั่งรถวีลแชร์มาก็ไม่สามารถผ่านที่จุดนี้ได้อย่างแน่นอนเลยนะ เพราะว่าจุดนี้นี่แคบมากจริงๆครับ ในอนาคตถ้าพื้นที่ในจุดนี้มีการปรับปรุงทางเท้าเสร็จแล้ว เสาต่างๆด้านหน้าจุดนี้ผมเองก็ไม่ทราบนะครับว่าจะยังอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า ยังไงก็ต้องติดตามกันไปนะครับ ผมเองจะมาอัปเดตให้ชมแน่นอนในบริเวณด้านหน้าจุดนี้ครับ ตอนนี้ผมเดินมาถึงด้านหน้าของสถานเสาวภาสภากาชาดไทยนะครับ ทางเท้าในจุดนี้ก็ถือว่ามีความคืบหน้ามากพอสมควรเลยครับ ซึ่งถ้าเดินถัดจากจุดนี้ไปก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อของถนนพระรามที่สี่กับถนนอังรีดูนัง สำหรับข้อมูลรายละเอียดในป้ายประกาศที่เขาติดเอาไว้ในจุดนี้นะครับ เขาได้บอกไว้ว่า โครงการปรับปรุงทางเท้าถนนพระรามที่สี่ ช่วงจากหัวลำโพงถึงทางเข้าออกสวนลุมพินีสาม พื้นที่เขตปทุมวันและเขตบางรัก โดยมีปริมาณงานทั้งหมดดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง รื้อถอนของเดิมพร้อมขนย้าย หนึ่งจุดหนึ่ง รื้อคันหินคสลและช่องรับน้ำเดิมพร้อมขนย้ายยาวประมาณ สองพันเก้าร้อยยี่สิบห้า เมตร หนึ่งจุดสอง รื้อทางเท้าเดิมหรือคอกดอกไม้เดิมพร้อมขนย้ายเนื้อที่ประมาณ หกพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ตารางเมตร ข้อที่สอง ปรับปรุงทางเท้ากระเบื้องซีเมนต์อัดแรงตามแบบและรายการระยะทางประมาณ ห้าพันหกร้อย เมตร สองจุดหนึ่ง ปรับปรุงคันหินคสลชนิดหล่อในที่ยาวประมาณ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม เมตร สองจุดสอง ปรับปรุงทางเท้ากระเบื้องซีเมนต์อัดแรงเนื้อที่ประมาณ หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางเมตร สองจุดสาม งานพื้นฐานคอนกรีต เนื้อที่ประมาณ หกพันแปดร้อยสามสิบสี่จุดหกศูนย์ ตารางเมตร สองจุดสี่ งานปรับปรุงทางเท้ากระเบื้องซีเมนต์อัดแรงผิวเคลือบ เนื้อที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางเมตร สองจุดห้า ทางลาดคนพิการตามรูปแบบจำนวน ยี่สิบ แห่ง ข้อที่สามนะครับ ปรับปรุงระบบระบายน้ำและคอกต้นไม้ตามแบบและรายการ สามจุดหนึ่ง ปรับปรุงช่องรับน้ำตามแบบและรายการจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสอง แห่ง สามจุดสอง ปรับปรุงฝาบ่อพักคสลขนาด หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ คูณ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ เมตร พร้อมปูกระเบื้องบนฝา หนึ่งร้อยสามสิบห้า แห่ง สามจุดสาม ปรับปรุงคอกดอกไม้ตามรูปแบบและรายการเนื้อที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า ตารางเมตร สามจุดสี่ ปรับปรุงฝาบ่อพักคสลพร้อมปูกระเบื้องบนฝาจำนวน ห้าสิบห้า แห่ง สามจุดห้า งานป้ายบอกรายละเอียดหน่วยงานบนฝาบ่อพักจำนวน สองร้อยสามสิบหก แผ่น และข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่สี่ ปรับปรุงทางเข้าออกตามแบบและรายการ พร้อมพิมพ์ลายพื้นผิวเนื้อที่ประมาณ หนึ่งพัน ตารางเมตร สี่จุดหนึ่ง ปรับปรุงทางเข้าออกคสลพร้อมพิมพ์ลายเนื้อที่ประมาณ หนึ่งพัน ตารางเมตร โดยโครงการนี้นะครับ เริ่มสัญญาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และสิ้นสุดสัญญาในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระยะเวลาในการก่อสร้างก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน วงเงินในการก่อสร้างก็จะอยู่ที่ สิบสี่ล้านแปดแสนเก้าหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ตอนนี้ผมเองก็ข้ามมาฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับ ด้านนี้ถ้าเราจะตรงขึ้นไปก็จะพบกับอาคารสีลมเอท ด้านนี้ถ้าตรงขึ้นไปก็จะพบกับแยกศาลาแดง จุดนี้จะเป็นจุดเชื่อมต่อของถนนพระรามที่สี่ ถนนราชดำริ รวมไปถึงถนนสีลม สำหรับในปัจจุบันก็มีอีกหลายพื้นที่นะครับที่อยู่ระหว่างการปรับปรุงทางเท้า ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าจุดนี้ครับ ถนนราชดำริ ถนนเพลินจิต รวมไปถึงถนนเอกมัย ถนนเยาวราช รวมไปถึงถนนสีลม ยังไงก็ติดตามกันไปครับ มีโอกาสผมเองจะไปอัปเดตให้ชมกันอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นโครงการในถนนเส้นนี้ รวมไปถึงโครงการอื่นๆ ยังไงก็กดติดตามแล้วก็รอชมทาง Q LIKE ได้เลยครับ สำหรับท่านใดที่เห็นว่าจุดไหนมีความคืบหน้าอยากให้ผมไปอัปเดตก็คอมเมนต์มาได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ ยังไงเดี๋ยวผมไปจัดให้ชมอย่างแน่นอนครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะ แต่ว่าก็จะสลับสลับกันไปนะครับ ท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ